สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ไพ่ใบแรกที่จับได้นะครับผมเปิดไพ่สี่ใบเหมือนเดิมทำนายอดีตปัจจุบันอนาคตเน้นเดือน กุมภาพันธ์นะครับผม ได้ไพ่ห้าถ้วยครับ ไพ่ห้าถ้วยบ่งบอกถึงพื้นดวงอย่างไรอดีตปัจจุบันเอ้ยอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ ตัวตนนะครับผม ผมจะบอกว่า ห้าถ้วยเนี่ยมันบ่งบอกราศีพฤษภก็คือว่า เอ่อ ความจริงไพ่ใบนี้นะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ พื้นดวงเท่าไหร่แต่ผมจะบอกว่า ราศีพฤษภเนี่ย เป็นราศีที่ ค่อนข้างที่จะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง อุดมสมบูรณ์ในตัวเองแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นคนที่ คิดซับคิดซ้อนคิด ไปคิดมาค่อนข้างเก่ง อีกอย่างหนึ่งคือราศีพฤษภเป็นคนที่บางทีนะคิดเยอะคิดมากก็ได้ เป็นคนคิดเยอะเห็นไหม ถ้าพูดถึงพื้นดวงคืออะไร มองถ้วยที่ล้มมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ move on กลับมาสักที ก็เป็นคนคิดเยอะ แต่ผมจะบอกว่าบางทีคิดเยอะแต่ในใจเขาก็มีความสุนทรีในตัวเอง คือเป็นคนคิดอะไรละเอียดนั่นเอง เนี่ยแหละคือความหมายของราศีพฤษภผมจะบอกว่าราศีพฤษภเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าจะไปได้ดีเนี่ยมักจะไปได้ดีในเรื่องของการทำอะไรเกี่ยวกับ บล็อกเกอร์พืชไร่ฟาร์มหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินทุกชนิด เช่นเกี่ยวข้องกับการเป็นนักลงทุนและส่วนใหญ่มักจะได้ดีก็คือในเรื่องการลงทุนที่ดินอสังหา นั่นเองนะครับเกี่ยวกับราศีพฤษภถ้าลงทุนเกี่ยวกับที่ดินอสังหาเช่นการลงทุน ซื้อที่ดินมาเก็งกำไรไว้หรือบางทีก็ซื้อเก็บไว้นานๆเลยแล้วนี่ก็คือเก็งกำไรเหมือนกันหรือบางทีก็อาจจะ เอาที่ดินเนี่ยไปรีโนเวทหรืออะไรก็แล้วแต่ซื้อแต่ที่ดินไม่ถูกนะต้องเอาตึกไปรีโนเวทหรืออะไรแล้วแต่ก็คือเกี่ยวกับที่ดินอสังหาเพราะก็จะมีหัวในเรื่องเกี่ยวกับด้านพวกนี้เยอะหรืออาจจะเป็นเจ้าของที่ดินมาแต่เกิดเนี่ยแหละก็เกี่ยวกับราศีพฤษภ เพราะส่วนใหญ่เกิดมามักมีพื้นฐานที่ดีมากส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมักจะ เอ่อเกิดใน เวลาหรืออะไรต่างๆเนี่ยในดาวมงคลเพราะเป็นดวงการเงินของโลกแต่ถ้าดวงการเงินของโลกไม่ดี ราศีพฤษภก็ไม่ดีด้วยอันนี้ขอพูดตรงๆนะดวงการเงินโลกไม่ดีเช่นดาวการเงินของโลกคือราศีพฤษภไปตกในมีดาวมฤตยูเข้ามาใกล้หรือดาวอะไรที่ไม่ดีดาวอุบาทอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยเอ้ยเข้ามา ราศีพฤษภก็จะไม่ดีด้วย เนี่ยแหละคือความหมายของราศีพฤษภเพราะเป็นดวงการเงินการคลังของโลก ผมจะบอกว่าถ้า เศรษฐกิจการเงินดีราศีพฤษภก็มักจะได้ดีมันอิงแบบนี้ และราศีพฤษภก็หมายถึงว่า ถ้าราศีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวกับการเงิน ความละเอียดในเรื่องการเงินมันก็มักจะมี เช่น เป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้เงินสูงมาก แต่เป็นคนที่มีคนรักเยอะ ผมจะบอกว่าคนรักเยอะนะราศีพฤษภ หมายถึงว่าไปที่ไหนก็มีคนที่คอยเอ็นดูช่วยเหลือรักใคร่ เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเพื่อนมาก เพราะเป็นคนอัธยาศัยดี ยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใส เพราะว่า ส่วนมากนะราศีพฤษภจะเป็นคนวางตัวได้ดีวางตัวได้ยอดเยี่ยมสำหรับที่ไปไหนมาไหนแล้วมีคนที่ คุยแล้วสนุกอ่ะเราเรียกว่าเป็นคนคุยสนุกเพราะเป็นคนมีอารมณ์ขันเยอะ เราก็เป็นคนโรแมนติกผมจะบอกว่าราศีพฤษภอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะก็คือการสะสมผลงานศิลปะเพราะเป็นคนที่ มีอารมณ์โรแมนติกอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าเป็นคนที่ แบบ พอไปไหนมาไหนเนี่ยมักส่วนใหญ่ราศีพฤษภอีกอย่างหนึ่งที่ผมนึกได้ก็คือเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนบางทีแต่งกลอนนู่นแต่งกลอนนี่และเป็นคนแต่งกลอนที่แบบว่าโดยไม่ต้องคิดโดยไม่ต้องวางแผนอะไรมาก่อนบางทีคิดจะแต่งนู่นแต่งกลอนนั่นแต่งกลอนนี่ก็แต่งได้เลย เนี่ยแหละและอย่างหนึ่งข้อเสีย ผมพูดข้อเสียนะคือ หัวโบราณเป็นคนค่อนข้างหัวโบราณเพราะวัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่เอาไว้ทำนาถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยแต่ก็เป็นสัตว์ที่ เอ่อความจริงเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณเหมือนกันนะราศีเนี้ยเป็นคนหัวโบราณแล้วก็เป็นราศีที่ค่อนข้างที่จะทื่อ แต่ความจริงแล้วความทื่อความหัวโบราณเขาเนี่ยถ้าเขาทำของเขาเหมือนกับว่าเรากระต่ายกระเต่าอ่ะถ้ากระต่ายมันมันเป็นคนรักความก้าวหน้ามันวิ่งวิ่งวิ่งแต่มันไม่ค่อยโฟกัสแต่ราศีพฤษภเนี่ยมันโฟกัสมันค่อยๆเดิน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 มันกินหญ้าเคี้ยวเอื้องอะไรของราศีพฤษภเนี่ยมันก็เคี้ยวเดินไปของมันแต่มันมีโฟกัสมันมีเป้าหมายมันก็เดินไปถึงจุดเป้าหมายแต่ส่วนใหญ่ที่ราศีพฤษภไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จก็เพราะว่า บางทีไม่ตั้งเป้าไม่ค่อยจะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำเท่าไหร่ก็มักจะไปไม่ถึงเป้าหมายไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นราศีพฤษภจะตั้งเป้าหมายนะแต่ผมจะเน้นว่าถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าถ้าสมมติตั้งเงินประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เพราะต้องไปให้ถึงมักจะสำเร็จ เนี่ยแหละคือผมบอกคีย์ไว้แล้ว แล้วเรามาดูอดีตที่ผ่านมาบ้างอันนี้ก็พูดพื้นดวงหน่อยนึงนะไม่ได้พูดเยอะ เพราะว่าผมก็พูดทุกคลิปนะครับพื้นดวงอาจจะมีเสริมแต่งอะไรไปบ้างเพราะผมก็บรรยายความรู้ให้มันแบบ อืม เพราะฉะนั้นไพ่วันนี้จึงบอกว่าที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะและภายในปีนี้ด้วยนะผมก็เน้นภายในปีนี้เลยเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาอาจจะเมื่อปีก่อน ประมาณปีก่อนนะสองห้าหกห้าแล้วก็เริ่มเข้าสู่ปีสองห้าหกหกก็คือเดือนกุมภาพันธ์ เนี่ยผมจะบอกว่าคุณอาจจะมีการขาดทุน หรือบางทีอาจจะเสียของรักอาจจะเป็นคนรักก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ละคนเสียหายอะไรบางอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันแต่คุณต้องเสียอะไรไปบางอย่างแหละหรือบางทีก็เสียใจกับอะไรไปบางอย่างที่เอาคืนมาไม่ได้แล้ว ถึงต่อให้เอาคืนมาไม่ได้แต่คุณก็พยายามอยากได้มันคืนกลับมา บางคนอาจจะเสียหุ้นบางคนอาจจะ เสียเรื่องของธุรกิจบางคนอาจจะเสียเรื่องเกี่ยวข้องกับขายหุ้นแล้วเอาคืนมาไม่ได้บางคนเสียเรื่องคนรักบางคนแล้วแล้วแต่นะครับผมไม่รู้ว่าเสียอะไรไปแต่คุณต้องเสียอะไรกับการที่คุณเอาคืนมาไม่ได้ แล้วก็อาจจะมีอีกหลายเรื่องแต่ว่าคุณต้อง move on กลับมาเพราะว่าถามว่าเสียไปแล้วแล้วจะเอาคืนกลับมายังไงหลายคนคงถามมันยังมีอยู่เห็นไหมมันมีอยู่สองถ้วยสามถ้วยที่เสียไปแล้วคุณก็จ้องมองมันว่าจะเอาไงกลับมาได้คุณไม่มีทางเอากลับมาได้แต่ยังมีสองถ้วยเหลืออยู่ เห็นไหมว่าสองถ้วยเหลืออยู่ถ้าคุณเอาสองถ้วยเนี่ยพยายามวิ่ง ข้ามสะพานไปจนถึงปราสาทสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำ หรือว่าสิ่งที่คุณ อยากได้กลับคืนมามันอาจจะได้กลับคืนมาหลายเท่าก็ได้ถ้าคุณเอาสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย เดินหน้าต่อก็คือเราต้อง move on ไง เรามาดูไพ่ใบต่อไปคือในเดือนกุมภาพันธ์ล้วนๆเลยนี่คือปัจจุบัน คนจะบอกว่าทำอะไรไม่ได้ช่วงเนี้ย ช่วงนี้เลยนะ คุณอาจจะเหมือนคนป่วยที่อยู่นิ่งๆทำอะไรไม่ได้ หลายคนที่มีธุรกิจใหญ่ๆอาจจะนิ่ง อาจจะเหมือนกับตายทั้งเป็นอันนี้ขอพูดตรงๆนะก็เพราะทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าดูเหมือนว่ารายได้เข้ามาแต่ว่ามันก็ งั้นๆมันก็เหมือนกับว่ายังนิ่งๆอยู่แสดงว่าสภาวะของราศีพฤษภช่วงนี้ยังนิ่งๆยังไม่มีอะไรเติบโตเท่าที่ควร บางคนอาจจะมีเงินกินใช้มีเงินกินใช้แน่หมายถึงว่าถือว่าโชคดีมากเพราะว่ามีเงินกินอยู่แต่ว่าสภาวะมันมันก็ยังยังไม่ถือว่าหวือหวาถ้ามาใครบางคนอยากจะบอกอยากได้ กำไรร้อยล้านอยากได้กำไรสิบล้านอยากได้กำไรอะไรไง ขออนุญาตพูดตามตรงว่ายังยากยังยากอยู่ ตามไพ่นะครับผม แต่ผมจะบอกว่าอนาคตอนาคตเนี่ย คุณมีเป้าหมายคุณไม่คิดจะ ทิ้งไปง่ายๆก็ผมจะบอกว่าถ้าคุณมัวแต่ไปก้มมองดูไอ้สามถ้วยที่มันล้มมาแล้วเนี่ยมันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายไงมันมีสองถ้วยที่เหลืออยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องแบกสองถ้วยเนี่ยไปถึงฝั่งให้ได้เห็นไหมว่าหลายคนคอยเอ้ยหลายคนคอยพร้อมที่จะสนับสนุนคุณแล้วคุณก็กำลังจะขี่ม้าไปถึงเป้าหมายแสดงว่าอดทนรอไว้เป็นไพ่ของการอดทนรอถ้าคุณอดทนรอไปอาจจะร้อยผ่านโชคร้ายปีนี้ไปก่อน หรืออาจจะก่อนปีนี้ก็ได้เอ้ยหรืออาจจะก่อนปีหน้าก็ได้ภายในปีนี้แหละแสดงว่าคุณจะเริ่มค่อยๆขี่ม้าไปจนถึงเป้าหมายนะครับผม ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ต้องอดทนรอ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบนี้ มันอาจจะมีคนคิดไม่ซื่อกับคุณคิดโกงคุณคิดยักยอกผลประโยชน์ไปจากคุณ หรือคิดเจ้าเล่ห์กับคุณระวังหน่อย จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภในเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เพียงเท่านี้ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับ ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองห้าหกนะครับผม ก็ทิ้งข้อความ ติดต่อไว้อยู่ตรงข้อความด้านล่างนะครับผม กดเข้าไปดูตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ลายมือไพ่ยี่สี่ดูสองอย่าง จะดูอย่างใดหนึ่งก็ได้ หรือจะดูสองอย่างก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไอ ดี ทาระสองหกกับ Line O โอ เอ นะครับผม Line โอ เอ ผมทำขึ้นมาใหม่เป็นช่องทางใหม่ก็คือ Line โอ เอ ก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line โอ เอ ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารการพัฒนาตัวเองใหม่ๆ แล้วก็ข่าวสารเกี่ยวกับ วัตถุมงคล วัตถุหายาก วัตถุที่เป็นของทนสิทธิ์ใหม่ๆ เพื่อ จะจับจองซื้อเป็นของเครื่องรางมงคลอะไรยังไง ก็ผมจะส่งไปเรื่อยๆให้ดูนะครับ ผมก็ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ แล้วก็ดูหมอดูลายมือพี่ซีทาง Line โอ เอ ก็ได้ เอ้ย Line โอ เอ ก็ได้นะครับผม ผมก็มี การดูลายมือพี่ซีทาง Line โอ เอ ก็มีสองช่องทาง เพราะว่าช่องทาง ไลน์ทางละสองหกนี่มันมีเต็ม มันอาจจะเต็มได้ ผมก็เลยทำ Line โอ เอ Line โอ เอ ไว้นะครับ ผมก็เผื่อให้ท่านมาดูผ่านทาง Line โอ เอ ก็เป็นช่องทางใหม่นะครับผม แต่ว่าก็ยังดูใน ไลน์ทางละสองหกอยู่ได้เหมือนกันนะครับ ก็มีสองช่องทางนะครับผม ดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผม ส่วนมีวิธีหนึ่งคือดูที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโงเ่เฮงตัวเลขเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผม ที่สำนักงานเป็นแบบอ่าโค้ดกันตัวตัวโค้ดกันเป็นเป็นโค้ดแบบตัวตัวตัวนะครับผมแบบยาวๆมาเลยแบบที่สำนักงานสี่อย่าง แบบ วี ไอ พี ก็ขอโลชั่นของที่อยู่มาได้ถ้าใครที่ต้องการมาที่สำนักงานผม ก็แบบลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานนะครับผม แบบธรรมดานะครับผมที่สำนักงานแบบสองแบบนะครับผมแบบ วี ไอ พี กับแบบธรรมดา ขอโลชั่นขอที่อยู่มาได้ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็กดติดตามกด subscribe เพื่อให้ญาติพี่น้องพ่อแม่และคนที่รักของคุณได้รับสิ่งดีๆกดแชร์ไปเยอะๆวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ